สำหรับไลฟ์ของเราในวันนี้นะครับมากันอีกแล้วนะครับกับรถ เอส ยู วี เจ็ด ที่นั่งนะครับต้องบอกว่าตอนนี้ถ้าเป็นรถใหม่ป้ายแดงนะครับรถ เจ็ด ที่นั่งไม่มีแล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับแล้วที่สำคัญรถใหม่ป้ายแดงในรุ่นนี้ราคา ห้าล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับวันนี้นะครับ BENZ เคเราจัดคันนี้ในงบประมาณเพียงแค่สามล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับประหยัดเกือบเกือบสองล้านบาทเลยนะครับกับรุ่นนี้ Mercedes-Benz GLE สามร้อย ดี AMG นะครับตัวรถคันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์คันนี้วิ่งน้อยมากนะครับเพียงแค่ สามหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะครับจุดเด่นของตัวรถคันนี้อีกอย่างหนึ่งคือคันนี้นะครับได้มีการ wrap สติกเกอร์ฟิล์มใสกันรอยมาทั้งคันเลยนะครับมูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาทเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวล้อนะครับตัวนี้ก็เป็นล้อลาย AMG นะครับให้ไซส์ขนาดถึง ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับด้านข้างก็มาพร้อมด้วยระบบความปลอดภัยแบบครบครันเลยไม่ว่าจะเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ระบบ Blind Spot นะครับแล้วก็อำนวยความสะดวกด้วยระบบ Keyless-Go Package และในการตกแต่งของตัวด้านข้างคันนี้นะครับมีการตกแต่งแบบพิเศษมาคือจะตกแต่งให้เหมือนตัว GLE ห้าสิบสาม เลยคือตัวคิ้วโครเมียมตรงนี้นะครับเดิมทีจะเป็นสีโครเมียมคันนี้ก็มีการตกแต่งนะครับทำเป็นสีดำรอบคันเลยนะครับมาในส่วนของตัวหลังคาด้านบนนะครับก็เป็นหลังคา Panoramic Glass Roof นะครับเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้านะครับด้านท้ายก็โดดเด่นด้วยไฟท้ายดีไซน์ใหม่นะครับให้ความสปอร์ตหรูหรามากขึ้นฝาท้ายแบบไฟฟ้านะครับมาพร้อมด้วยระบบ hands-free ที่เราสามารถใช้เท้าเตะเปิดเตะปิดได้ด้วยนะครับนี่ครับจุดเด่นเลยนี่เรามาดูกัน ด้านท้าย เราพับเบาะแถวที่สามเก็บไปแล้วนะครับตอนนี้ก็คือในเรื่องของห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายเนี่ยก็จะกว้างขวางมากขึ้นนะครับหรือถ้าเราต้องการใช้ประโยชน์ในส่วนของแถวที่สามนะครับเราก็ยกขึ้นมาได้เลยนี่ครับ ยกได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเบาะแถวที่สามเนี่ยก็ใช้งานได้จริงนะครับจุดชาร์จไฟ Type C มีให้สองจุดเลยนะครับในตำแหน่งของเบาะแถวที่สามนะครับในส่วนของการพับเบาะนะครับในกรณีที่ว่าเราเดินทางกันสองคนเราก็สามารถพับเบาะนะครับของแถวที่สองได้ด้วยนะครับเราสามารถพับเก็บเบาะแถวที่สามแล้วก็เบาะแถวที่สองนะครับนี่ครับสวิตช์ทุกอย่างพับด้วยระบบไฟฟ้าทั้งหมดเลยนี่ครับ ค่อนข้างสะดวกสบายนะครับแล้วที่สำคัญนะครับ ต้องบอกว่ารถเจ็ดที่นั่งในรุ่น Mercedes-Benz GLE นะครับไม่มีผลิตแล้วนะครับรถใหม่ป้ายแดงตอนนี้นะครับเป็นรถห้าที่นั่งทั้งหมดเลยนะครับไม่มีเจ็ดที่นั่งแล้วนะครับหากคุณลูกค้าท่านใดนะครับสนใจรถ Mercedes-Benz GLE สามร้อย ดี AMG คันนี้นะครับสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่มุมขวาด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับหรือสนใจรถคันอื่นทาง BENZ K ของเราสามารถเข้าไปรับชมที่แคตตาล็อกออนไลน์ของเราที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์เค ดอท คอม นะครับเรามีรถเบนซ์รุ่นใหม่ไมล์น้อยให้เลือกกันแบบจุใจกันกว่าสองร้อยคันเลยปาครับมาดูด้านหลังกันต่อ ด้านหลังนะครับ จุดเด่นเลยคือในเรื่องของตัวเบาะแถวที่สองนะครับจะเป็นแบบไฟฟ้านะครับสามารถปรับในเรื่องของตัว legroom เพิ่มได้นี่ครับลองดูก็จะกว้างขวางมากขึ้นนะครับหรือองศาของตัวเบาะนะครับนี่เราสามารถปรับเอียงเองขององศาเนี่ยเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับพอเราปรับมาแล้วปุ๊บนะพอขึ้นปุ๊บนะครับสิ่งที่ได้ในเรื่องของตัวเบาะแถวที่สองนะครับคือตัว space ของตัว legroom เนี่ยกว้างเลยเปรียบเทียบกับตัวฝั่งขวานะครับที่ผมยังไม่ได้ปรับนะครับเห็นไหมครับตัว legroom นะครับก็ค่อนข้างต่างกันเยอะนะครับแล้วก็ในส่วนของแอร์ด้านหลังนะครับก็สามารถปรับแยกอุณหภูมิอิสระ จากด้านหน้าได้เลย ในส่วนของม่านด้านหลังนะครับก็อยู่ที่แผงสวิตช์กระจกเลยนะครับนี่เป็นระบบไฟฟ้านะครับทำได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลย แล้วก็อีกอย่างนึงที่ชอบในรุ่นของตัว GLE สามร้อย ดี นะครับคือความสบายเลยการนั่งนะครับช่วงล่างต่างๆ ก็เป็นช่วงล่างแบบ coil spring นะครับดูแลง่ายไม่จุกจิกนะครับด้านหน้านะครับชุดคอนโซลขนาดใหญ่สวยงามหรูหราสปอร์ตนะครับเบาะนะครับตัวนี้เป็นรุ่นท็อป เอ เอ็ม จี ตัวเบาะเนี่ยจะมีความกระชับนั่งสบายนะครับแล้วตัวฟังก์ชันของเบาะคู่หน้านะครับก็มาพร้อมด้วยเบาะ Memory Package นะครับที่สามารถบันทึกตำแหน่งนะครับของเบาะนะครับผู้ขับขี่และคนนั่งได้สามตำแหน่งเลยนะครับหน้าจอเรือนไมล์ทุกอย่างตัวนี้เป็นดิจิตอลทั้งหมดนะครับมาพร้อมด้วยระบบ MBUX นี่ครับระบบทัชสกรีนนะครับก็สามารถเชื่อมต่อ ยู เอส บี Bluetooth ได้แล้วก็มีในเรื่องของสมาร์ทโฟนที่สามารถเชื่อมต่อระบบ Apple CarPlay Android Auto ได้ด้วยนะครับก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ Ambient Light ต่างๆนะครับก็ยังสามารถปรับเปลี่ยนนะครับได้ถึง หกสิบสี่ โทนสีเลยนี่ครับลองเข้ามาดูกัน ก็เป็นลูกเล่นเล็กๆน้อยๆนะครับเพิ่มความสวยงามให้กับห้องโดยสารในขณะที่เราขับขี่นะครับระบบความปลอดภัยอ่านอกเหนือจากตัวที่ผมบอกไปแล้วคือกล้อง สามร้อยหกสิบ นะครับมี Blind Spot แล้วนะครับนี่เรามาดูกัน ระบบความปลอดภัยของ จี แอล อี นี้นะครับก็ค่อนข้างให้มาเยอะพอสมควรนะครับเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบ Blind Spot นะครับระบบ Active Brake นะครับหรือระบบช่วยเบรกอัตโนมัตินะครับก็มีเข้ามาให้แบบครบครันเลยนะครับแล้วสำหรับตัวรถในรุ่นนี้นะครับต้องบอกว่าคุณผู้หญิงก็ขับได้นะครับเพราะว่าตัวรถเนี่ยไซส์ใหญ่จริง แต่พอเราขึ้นมานั่งในส่วนของตำแหน่งผู้ขับขี่พอรถสูงเนี่ยนะครับในเรื่องของทัศนวิสัยในการขับขี่ต้องบอกว่าดีมากๆนะครับแล้วก็ยังมาพร้อมด้วยฟังก์ชันที่คุณผู้หญิงหลาย ๆ ท่านอาจจะชอบแน่นอน คือเป็นระบบ Adaptive Parking Pilot นะครับหรือระบบถอยจอดอัตโนมัตินั่นเองนะครับก็มีเข้ามาให้ด้วยนะครับสำหรับตัวรถในรุ่นนี้แน่นอนนะครับมาพร้อมด้วยเครื่องยนต์ดีเซล สองพัน นะครับให้กำลังแรงม้าถึง สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้าด้วย ที่สำคัญรถใหม่ป้ายแดงนะครับในรุ่นนี้ราคา ห้าล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับวันนี้ BENZ NK เราจัด Mercedes-Benz GLE สามร้อย ดี AMG คันนี้ในงบประมาณเพียงแค่ สามล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับถูกกว่ารถใหม่ป้ายแดงนะครับกว่า สอง ล้านบาทนะครับแล้วที่สำคัญรถใหม่ป้ายแดงรุ่นนี้ เจ็ด ที่นั่งไม่มีผลิตแล้วนะครับรถสวยๆแบบนี้นะครับต้องห้ามพลาดกันนะครับอย่าช้านะครับกับตัวรถคันนี้นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเลขไมล์คันนี้วิ่งน้อยมากๆนะครับเพียงแค่ สามหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะครับรถใหม่ป้ายแดงนะครับราคา ห้าล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับวันนี้ BENZ NK เราจัดคันนี้ในงบประมาณเพียงแค่ สามล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทนะครับประหยัดกว่ารถใหม่ไปเกือบๆสองล้านบาทเลยนะครับมาที่ BENZ NK ที่เดียวจบครบทุกความต้องการวันนี้สวัสดีครับ